หรือว่ายังไม่ฟื้นพี่
มาเลยนะครับ
<laughs> อ่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> เอ่อเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวที่เพิ่งเข้าใหม่ดีกว่า
จัดมาเลยค่ะ ค่ะ
ดีไหมเพิ่งเข้าใหม่
ได้เลยพี่
ราคาผมว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ค่ะ
วอลุ่มก็หายไปหมดแล้ว แรงขายน่าจะเบาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับวาอัพ
วาอัพ W H A U P
ครับ ดับเบิลยู เอช เอยู พี นะฮะ
ค่ะ
คือหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูนี่ก็ถือเป็นหุ้นที่มีขนาดขนาดเนี่ยก็เจ็ดร้อยหกสิบล้านหุ้นนะฮะหกสิบล้านหุ้น ก็ market cap คือเกือบ สองหมื่น ล้าน ก็ถือเป็นหุ้นที่มีขนาดกลางๆใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่า volume เนี่ยมีแค่นี้เอง
ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงไปแล้วตั้งแต่วันเข้าตลาดนะฮะแล้วราคา
ค่ะ
fundamental ที่ดูเฉลี่ยโบรกเกอร์ก็สูงกว่านี้
อืม เท่าราคาจองเลยนะตอนนี้
ใช่ ตรงนี้เนี่ยในปี หกสิบ จะกำไรเขาก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าของวาอัพเนี่ยที่จะบันทึกรายได้ในปีนี้เนี่ยเป็นการบันทึกรายได้เต็มปีทั้งหมดเลย
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะฮะเต็มปีเลยนะครับ เพราะในปีที่แล้วเนี่ยเขาบันทึกแค่บางส่วนไม่ครบแต่ปีนี้เต็มปีพอเต็มปีปั๊บเนี่ยกำไรในปีนี้มันจะมากกว่าปีที่แล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่าราคาหุ้นวาอัพเนี่ยมันควรจะมีกว่านี้เราก็จะมีโรงไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปอีกอีกสี่โรงด้วยนะฮะที่เป็นของเขาเองอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมกะวัตต์ที่เป็นส่วนของวาอัพเลยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถึงเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วถึงสิ้นปีเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าในมือที่เป็นสัดส่วนของเขาเองนะฮะประมาณห้าร้อยกว่าเมกะวัตต์ก็ถือว่าเยอะครับ
ค่ะ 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 รับรู้รายได้หมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับงั้น
ค่ะค่ะค่ะ
ผมคิดว่าถ้านักลงทุนเนี่ยซื้อหุ้นตัววาอัพแล้วถือเพื่อการลงทุนนะครับอย่าเก็งกำไร
ค่ะ
ผมคิดว่าโอกาสที่จะมีกำไรกลับมาได้ค่อนข้างดีเพราะว่าอัพผมถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทไม่กี่บริษัทในตลาดนะครับที่มีโครงสร้างธุรกิจค่อนข้างจะครบถ้วนทั้งนิคมทั้งเช่าทั้งโรงไฟฟ้าทั้งก่อสร้างอะไรแบบนี้อะไรเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลยและผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นเป็นหน่วยของโครงสร้าง
ค่ะ
utility ที่ค่อนข้างดีในอนาคตนะครับ
ค่ะ
อยากให้นักลงทุนที่ติดหุ้นตัวนี้อยู่อ่ะถือไว้ใจเย็นๆเพราะคนที่ติดอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ติดแพงอะไรนักหนาใช่ไหมฮะว่าราคาก็แถวๆนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ติดจองค่ะติดจอง
ราคาจองก็แถวนี้ จองก็แถวนี้
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
ผมว่าไม่น่ากลัวเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวแล้วผมเชื่อว่าหุ้นค่อนข้างจะมีเสถียรภาพในตัวครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอยากให้อยากให้ถือคนที่อยากซื้อก็ซื้อได้นะฮะวันนี้ให้แบบเริ่มต้นกันที่หุ้นนิ่งๆก่อนยังไม่อยากให้ไปร้อนแรงอะไรมากในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็วางครับหนึ่งตัว
อ่ะค่ะ
เอ่อจะเอาอะไรรับแนวต้านไหมล่ะแนวต้านคงยังให้ไม่ได้มึงคงหุ้นเพิ่งเข้า
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะพี่
นะ อยากให้สะสมตัววาครับไว้ในพอร์ตหนึ่งตัวครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้ผักแค่นี้ขอบคุณครับคุณม่อนครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่แนวมาแปลกรอบนี้พี่แนวเปิดศักราชหลังสงกรานต์ให้ถือลงทุนนะคะสำหรับหุ้นหวาอัพนั่นเองนะ
สวัสดี